ก็ มาทักทายก่อนที่จะไปนอนแล้ว แล้วก็ ไป hang out กับคุณแฟนแล้วก็เพื่อนคุณแฟนมาค่ะ แล้วก็ กลับมาก่อน เพราะว่า รู้สึกว่าง่วงนอน ไม่ใช่ง่วงนอนหรอกแค่เพลีย แล้วก็พรุ่งนี้ต้องต้องตื่นเช้าทำงานเจ็ดโมงค่ะ ก็เลย อืม กลับมาห้องแต่ก็นอนไม่หลับ เพราะว่า วุ่นกับการทำมือถือมากไม่รู้เป็นหาอะไรนะคะ แล้วก็อยากโชว์ว่า ต่อราคาได้ จริงๆมันแผ่นสองร้อยต่อได้แผ่นเดียว ถ้าลูกกับแฟนมา ใช้ได้ ไอ้นี่คือตอนแรกอาศัยต่างหูวันนี้มันเป็นธงชาติเดนมาร์กเป็นประเทศที่คุณแฟน อ่าคุณแฟนอยู่ที่นั่น เป็นคนที่นั่น แล้วก็อันนี้คือถ่ายใหม่ แล้วก็ได้ถ่ายธงชาติเดนมาร์กด้วย <laughs> น่ารักเนาะ ไปต่อเขาเขาก็คงจำหน้าได้ตลอดแล้วว่าอีนี่ชอบต่ออะไรเงี้ยค่ะ ก็ พรุ่งนี้ plan อะไรก็ทำงานเลิกงานเสร็จก็ต้องเจอเพื่อนสมัย high school ค่ะ อาจจะไปเยี่ยมเพื่อนสมัยที่เรียนปวชที่นอน ไอ ซี ยู ที่โรงพยาบาลนะคะ ก็ จะไปให้กำลังใจแล้วก็ไปเยี่ยมเยียนหน่อย จากนั้นก็อาจจะไปปาร์ตี้ปาร์ตี้ปาร์ตี้ก็จะพาคุณแฟนไปเปิดตัวด้วย ไม่เคยเปิดตัวที่ไหนนะคะ ก็ยังไงก็ไม่มีอะไรแล้วก็ Good night.